สวัสดีครับ หลังจากท่านในคลิปนี้นะครับ หลังจากท่านสแกน QR Code แล้วนะครับ ท่านจะต้องตั้งค่าอะไรต่อนะครับ หลังจากท่านสแกน QR Code กล้องเสร็จแล้ว นะครับ ดูภาพกล้องได้แล้ว ท่านจะตั้งค่าอะไรต่อนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้ท่านมาเลือกที่เครื่องหมายหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นรูปเฟืองนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยนะครับ ให้ท่านดูที่โซนเวลาก่อนนะครับ โซนเวลาก็คือเลือกให้ตรงกับโซนประเทศไทยก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาที่กล้องท่านจะไม่ตรงนะครับ ให้เลือกเป็น+7นะครับ กรุงเทพฮานอยจาการ์ตานะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ รูปแบบวันที่ก็เอาที่ท่านสะดวกนะครับ ว่าท่านอยากใช้งานแบบไหน year month day หรือ month day year หรือ day month year นะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตัวนี้ส่วนที่3นะครับ การจัดเก็บข้อมูลนะครับ3ส่วนนี้คือสำคัญนะครับ การจัดเก็บข้อมูล ตัวนี้นะครับ หลังจากท่านใส่ Memory Card แล้วนะครับ ท่านก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ การ์ด หน่วยความจำนะครับ ให้ท่าน format นะครับ ให้ท่านคลิก format ก่อนนะครับ จนครบ 100% นะครับ format แล้วรอจนครบ 100% นะครับ ก็สามารถกล้องก็จะสามารถพร้อมใช้งานในการบันทึกนะครับ อันนี้ผม format ไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมจะคลิกย้อนกลับนะครับ การบันทึกนะครับ การบันทึก default ของกล้องเลยนะครับ พื้นฐานที่ท่านซื้อไปเลยเนี่ยจะบันทึกแบบ จับความเคลื่อนไหวนะครับ มีการเคลื่อนไหวปุ๊บกล้องถึงจะบันทึกนะครับ หลายๆท่านถามว่าสามารถบันทึกแบบ ตลอด 24 ชั่วโมงได้ไหม ขอตอบมาได้นะครับ บันทึกตลอดเวลาเลย ก็มาเมนูเดิมเนี่ยครับ หน่วยเก็บการจะเก็บข้อมูลนะครับ สถานะการเก็บข้อมูล ทุกท่านเห็นความว่าทั้งวันไหมครับ ท่านคลิกเปิดนะครับ เปิด นะครับ เปิด ตัวนี้นะครับ เปิดใช้ นะครับ ถามว่าความแตกต่างก็คือถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวตัวนี้ก็จะบันทึกนะครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวตัวนี้ก็จะบันทึกนะครับ บันทึกไปเลยนะครับ บันทึกตลอดเลยนะครับ มีการเคลื่อนไหวก็บันทึก ไม่มีการเคลื่อนไหวก็บันทึกเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เมนูต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ เมนูต่อไปที่จะแนะนำคือการแจ้งเตือนครับ เมนูการแจ้งเตือน หลายๆท่าน ถามว่ากล้อง ตัวกล้องเนี่ยนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวเราจะมีเสียงเตือนนะครับ ปิดยังไงหรือว่าเปิดยังไงนะครับ การปิดก็คือสถานะนี้คือปิดนะครับ ท่านจะเปิดการแจ้งเตือนก็ได้นะครับ ท่านมาติ๊กที่ตรงนี้ก็คือตัวกล้องก็จะเปิดการจับความเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือถ้ามีการเคลื่อนไหวก็จะมีเสียงเตือนเข้ามา ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากเปิดแล้วการตั้งค่าต่อมาก็คือพื้นที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่บางส่วนก็คือเป็นพื้นที่ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ เราจะให้ตรงไหนบ้างนะครับ โดยการ คลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ ลากตามจุดของหน้าจอของภาพนะครับ อันนี้สมมติเป็นภาพของหน้าจอ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ทำตามข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ การเพิ่มหรือการลบนะครับ เสร็จหลังจากนั้นแล้วท่านปรับแต่งพื้นที่อะไรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ท่านบันทึกได้เลยนะครับ บันทึก คลิกบันทึกนะครับ ความไวของจับความเคลื่อนไหวนะครับ ท่านลองสังเกตนะครับ จะมีข้อมือแนะนำจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ไม่มีค่าที่แน่นอนนะครับ ค่าตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับหน้างานท่านว่าท่านต้องการให้จับเลยไหม หรือว่านานๆภาพเคลื่อนไหวเยอะๆก่อนแล้วค่อยจับ หรือว่าเคลื่อนไหวนิดนึงแล้วจับท่านก็สามารถตั้งจากตรงนี้นะครับ โดยที่0นี่คือการเคลื่อนไหว เยอะๆนะครับ ถึงจะจับ 6 คือความไวมากนะครับ คือนิดนึงก็จับเลยโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือ default จะอยู่ตรงกลางนะครับ ท่านสามารถปรับเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับ โหมดเสียงตัวนี้ โหมดเสียงหมายถึงว่าถ้าจับความเคลื่อนไหวได้ เราจะมีเสียงเตือนนะครับ ท่านจะให้ดังแบบไหนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะดังไม่แรงมากนะครับ อันที่2อันแรกเลยอย่างนี้นะครับ เร่งรัดเนี่ยคือความดังมากนะครับ คือถ้ามีการเคลื่อนไหวก็จะดังเลยนะครับ กรณีนี้พอเลือกเสร็จแล้วท่านก็ บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ หมดถอยกลับมาได้เลย ตัวนี้ท่านจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่าน อันนี้ถ้าการเปิดแล้วมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือการเปิดก็จะมีการแจ้งเตือนประมาณนี้ครับว่า เปิดการเคลื่อนไหวก็มี3ส่วนที่ท่านต้องตั้งนะครับ ส่วนตารางเวลาคือท่านสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ตั้งดังวันจันทร์กี่โมงนะครับ เพิ่มตารางเวลา นะครับ วันจันทร์ วันอังคารอะไรเนี่ยครับ ตั้งตารางเวลาได้ นะครับ ท่านลองตั้งดู ก็การเคลื่อนไหวหรือ เสียงดังตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่แต่ละสถานที่นะครับ ในการตั้งค่าเบื้องต้น แล้วก็ส่วนถัดมานะครับ คือรุ่นอุปกรณ์ท่านคลิกเข้ามาปกตินะครับ ถ้ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ขึ้นมา ท่านสามารถมาอัปเกรดที่ เวอร์ชันนี้มาเวอร์ชันปัจจุบันได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันจะเป็น 5.2.6 เห็นไหมครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 5.3.2 ในการอัปเกรดนะครับ แนะนำให้ท่านเอากล้องต่อเข้ากับ power bank นะครับ power bank ท่านต้องมีพลังงานเต็มนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้กล้องมีปัญหานะครับ พออัปเกรดแล้วถ้ามีไฟดับขึ้นมา กล้องอาจจะมีปัญหาได้นะครับ หลายๆท่านถามว่า เอ๊ะทำยังไงถึงไฟจะไม่ดับ ให้ท่านต่อ power bank ก็ได้นะครับ power bank ขอให้มีพลังงานไฟที่ power bank เต็มก่อนนะครับ เราก็มาต่อกับกล้องนะครับ อันนี้คือการอัปเกรดนะครับ หรือว่าไม่อัปเกรดก็ใช้งานได้ หรืออัปเกรดไปแล้วอาจจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาครับ คืออัลกอริทึมในการจับความเคลื่อนไหวอาจจะดีขึ้นโดยประมาณนะครับ อันนี้การตั้งค่าเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เรื่องสำคัญสุดคือวันที่และเวลานะครับ แล้วก็ format นะครับ format mem ก่อน แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือน ท่านจะเปิดใช้หรือไม่เปิดใช้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเปิดใช้ ถ้าผมคลิกอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็จะปิดการใช้งานครับ ปิดการใช้งาน ตัวนี้กล้องก็จะไม่จับความเคลื่อนไหว แต่จะไม่แจ้งเตือนนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงเมนูพื้นฐานในการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ตัว Cloud Play นี่ท่านจะลองทดสอบใช้งานก็ได้หรือไม่ทดสอบก็ได้นะครับ ก็เขาก็จะมีกำหนดเวลาอยู่ให้ท่านทดลองใช้งานได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ เมนูต่างๆตัวนี้นะครับ เบื้องต้น ผมจะแนะนำประมาณ เมนูพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ประวัติวิดีโอก็คือเป็นการดูย้อนหลังนะครับ เป็นการดูย้อนหลังภาพนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแถบสีฟ้านะครับ คือการบันทึกแบบ continue นะครับ คือเปิดบันทึกตลอดเวลา แต่สีเหลืองคือบันทึกแบบเฉพาะจุดที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ มีการเคลื่อนไหวภาพถึงจะบันทึกนะครับ อันนี้คือเมนูย้อนหลังนะครับ ท่านสามารถเลือกวันที่เวลาที่บันทึกจากตรงนี้ได้นะครับ เวลาจากตรงนี้ได้ก็คือเลือกมาที่ตรงนี้นะครับ กรณีท่านที่ใส่เมมเยอะๆ หรือว่าบันทึกจากความเคลื่อนไหว ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเลย วันเวลาตรงนี้ก็จะบันทึกนานขึ้นนะครับ ถ้ามีการบันทึกก็จะขึ้นเป็นจุดขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้เมนูความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้มีเมนู snapshot กรณีที่ท่านเปิดแล้วเห็นภาพว่ามีคนเข้ามาในบ้านท่านหรืออะไรเงี้ยครับกำลังจะถอดกล้องท่านท่านสามารถกด snapshot ตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่ารูปภาพนะครับ ให้บันทึกเข้าไปไหมนะครับ เราก็ให้ใช้งานให้ตัวแอปนี้เข้างานได้ เข้าใช้งานได้เลยนะครับ โดยประมาณนะครับ เราต้องยอมรับก่อน ทั้ง Android และ iOS ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็การบันทึกภาพนะครับ อันนี้กดบันทึกวิดีโอนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะบันทึกลงโทรศัพท์ท่านเลย เห็นไหมครับ สังเกตจากเวลาตรงนี้นะครับ ภาพปัจจุบันก็จะบันทึกลงโทรศัพท์ท่านเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นความ ละเอียดภาพนะครับ ที่จะ stream ขึ้นมากรณีที่ท่านดูภาพ ถ้ากรณีที่อินเทอร์เน็ตท่านเร็วนะครับ ทั้งต้นทางและปลายทางท่านใช้เป็น Ultra HD ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอินเทอร์เน็ตท่านช้าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่นโทรศัพท์ได้จาก 4G 5G เหลือ 3G อะไรประมาณนี้ครับ ให้ท่านเลือกเป็น Standard นะครับ จากนั้นแล้วครับเมนูถัดมาเมนู pan ทับเอียง ตัวนี้ก็คือเป็นเมนูที่ใช้สั่งกล้องนะครับ เห็นไหมครับ สั่งกล้องหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรโดยประมาณนะครับ ตัวนี้เมนูการติดตามทำงานอย่างไรนะครับแล้วท่านเปิดภาพเปิดใช้เมนูนี้แล้ว ถ้าภาพมีการเคลื่อนไหวนะครับ ภาพมีการเคลื่อนไหว กล้องก็จะหมุนตามนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะใช้มือ สักครู่นะครับ ผมจะใช้มือผ่านหน้ากล้องนะครับ เนี่ยกล้องจะหมุนตามมือเห็นไหมครับ ผมจะไม่ได้ control กล้องนะครับ กล้องจะหมุนตามสิ่งความเคลื่อนไหวเข้ามานะครับหรือท่านไม่ใช้งานนะครับ ท่านสามารถปิดที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เอียง pan เอียงนะครับ แล้วก็เมนูภาพนะครับ ภาพ 360 องศา ตัวนี้คือเป็นเมนูที่ กล้องเขาจะ pan นะครับ pan เป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วก็จะเก็บภาพไว้ให้เห็นไหมครับ pan เป็นรูปวงกลมเราก็จะเก็บภาพไว้ให้นะครับ และเมนูถัดมามีอะไรอีกนะครับ ผมปิดนี่ก่อน เมนูถัดมานะครับ เมนูนี้คือเมนู เขาเรียก Two Way Talk Audio นะครับ ถ้าเราเปิดเมนูนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถสนทนากับฝั่งปลายทางได้เห็นไหมครับ อันนี้มันอยู่กล้องอยู่ใกล้กันนะครับ มันจะ reflect เดี๋ยวผมจะปิดก่อน เห็นไหมครับ เมนูนี้ท่านกดปุ๊บท่านจะสามารถพูดกับปลายทางได้เลยนะครับ อันนี้เมนูความเป็นส่วนตัว ท่านกดเมนูนี้กล้องก็จะอยู่ในโหมด sleep นะครับ กล้องอยู่ในโหมด sleep จะไม่ทำงานเลยนะครับ ในกรณีท่านต้องการเป็นความส่วนตัว หรือบางท่านก็ บางท่านต้องการแบบ ความเป็นส่วนตัวเลย ท่านก็สามารถชักปลั๊กกล้องออกได้เช่นกันนะครับ ครับผมโดยประมาณการใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ